มาพูดถึงเกมคู่ระหว่างชลบุรีพบกับสุโขทัยนะครับซึ่งก็เป็นทีมเยือนสุโขทัยบุกมาเอาชนะชลบุรีไปได้2-1 เกมนี้เนี่ยเป็นการพ่ายแพ้นัดที่2ของชลบุรีนะครับและก็ต้องบอกว่าเปิดฤดูกาลมาเก็บได้เพียงแค่1คะแนน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับด้วยการเสมอราชนาวีนะครับ
ครับ
1-1แบบกระเสือกกระสนมากฤดูกาลนี้ถ้าดูจากภาพรวมจากเกมนี้แล้วนะครับ
ครับ
ชลบุรียังไม่ดีขึ้นจาก2เกมเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วภาพรวมของเกมเนี่ยมีโอกาสที่จะ ต้องบอกว่าป้อแป้มากๆนะครับเกือบจะโดนสุโขทัยเนี่ยโดนยิง
ครับ
หลายๆจังหวะน่าจะแพ้เยอะกว่า2ประตูด้วยนะครับ
ใช่เลยครับ
แล้วปัญหาของชลบุรีวันนี้ก็คือทั้งแผงหลังกองกลางที่ใช้เด็กไม่สามารถ
ครับ
เติมเต็มให้กับเกมได้หรือว่าแนวรุกที่จบสกอร์ไม่คมด้วยนะครับ
ใช่ครับถึงแม้ว่าเกมนี้ชลบุรีจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยหลายตำแหน่งหลายคนนะครับแต่ทรงเกมทรงบอลการเล่นของทีมเนี่ยไม่ได้แตกต่างจาก2เกมที่ผ่านมาเลย
ครับ ครับ
นะครับขณะที่สุโขทัยเองเนี่ยนัดนี้ครับต้องบอกว่าเล่นเหมือนเดิมเลยตั้งแต่เกมแรกและเกมที่2ฝากความหวังไว้ที่3ประสานในแดนหน้าไม่ว่าจะเป็นจอห์นบัจโจนะครับเอนชิวาและก็เนลสันโบนิยา
ครับ ครับ ครับ
ที่ top form มากช่วงนี้ครับโบนิยายิงไปแล้ว5ประตูเกมนี้ทำไปอีก2ประตู
ใช่ครับก็นี่เป็นความแตกต่างของชลบุรีและก็สุโขทัยนะครับสุโขทัยมีความแตกต่างที่1ความฟิตแล้วก็ใช้นักเตะที่วิ่งเยอะกว่าชลบุรีมากๆนะครับแถมจังหวะสุดท้ายจบคมกว่าวันนี้สุโขทัยมี9คะแนนขณะที่ชลบุรี
ครับ ครับ ครับ
มีแค่1คะแนนโอกาสที่จะต้องลุ้นหนีตายเพราะฤดูกาลนี้ตกชั้น5ทีมมีสูงมากนะครับสำหรับชลบุรี
ครับ
FC ครับ